สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ผมก็ได้นำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจากผู้ชุดสามตัวสองตัวบนและชุดสองตารางให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษตามการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามถึงออก เก้าแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง เลขท้ายสองล่างห้าหนึ่ง ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามออก ศูนย์แปดหก สองแปดหก เลขท้ายสองเจ็ดแปดและผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวออก สี่หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่ง เลขท้ายสองตารางหนึ่งเจ็ดนี้เป็นผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สี่ ธันวาคมครับ มาสรุปเลขเด่นครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้นำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยพิเศษนะครับซึ่งออก เก้าแปดหนึ่ง มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับดูที่หลักร้อยครับนำเลขเก้าหลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมี สอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด แปด หลักสิบนำเลขแปดหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมี สาม สี่ แปด เก้า สาม สี่ แปด เก้า และหลักหน่วยครับนำเลขหนึ่งหลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมี สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ นี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษครับงวดประจำวันที่ห้าธันวาคมครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัว บนนะครับผมนำเราสิบสี่ตัวครับ สาม สี่ แปด เก้า จับคู่หลักหน่วยสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ยันชุดสองตัวหวยฮานอยดังนี้ครับสามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะสี่ สี่ สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ แปด สี่ แปด ห้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ ทั้งหมดนะครับจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสองตัวบนหวยฮานอยนะครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับผมจะสรุปให้ให้กับสมาชิกตัวครับดูที่หลักสิบครับ หลักสิบตามสูตรของสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสี่และดึงเลขเก้าวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ดึงสองตัวดึงเลขเก้าและดึงเลขศูนย์ สองตัววางที่หลักหน่วยจากนั้นชุดเด่นครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวสี่และเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวเก้าและศูนย์จะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีสี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ สี่ชุดครับสี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่โดยจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับสมาชิกท่านใดมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวของหวยฮานอยพิเศษนำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรของสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดดึงสองตัวครับดึงเลขสามและดึงเลขเจ็ด สองตัววางหลักร้อยครับผมจะนำสามและเจ็ด สองตัวนี้ครับมาจับคู่ กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดสี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ สามวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองสี่ชุดนี้สาม สี่ เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม เก้า เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ดวางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่นสองสี่ชุดนี้เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ทั้งหมดแปดชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสามตัวหวยฮานอยมาลุ้นครับแปดชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุดสองตัวบนก่อนนะครับชุดสองตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุด เหลือสรุปชุดเด่นสี่ชุดครับสี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่สี่ศูนย์นะครับ เน้นไปที่สี่ศูนย์ครับรองไปที่เก้าเก้าครับเน้นสี่ศูนย์รองเก้าเก้านี่คือชุดเน้นชุดรองสองตัวบนครับจากสี่ชุดเหลือสองชุดนะครับและชุดสามตัวบนครับจากสูตรคำนวณจับคู่แปดชุดครับในแปดชุดนี้เด่นที่สุดเน้นที่สามสี่ศูนย์ครับเน้นไปที่สามสี่ศูนย์นะครับรองไปที่เจ็ดเก้าเก้าครับรองเจ็ดเก้าเก้าเน้นสามสี่ศูนย์รองเจ็ดเก้าเก้านี่เป็นชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวบนจากแปดชุดเหลือสองชุดนะครับสามสี่ศูนย์และเจ็ดเก้าเก้ามาลุ้นครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบน สองจุดสี่ศูนย์เก้าศูนย์ สี่ศูนย์และเก้าเก้าและสามตัวบน สองจุดสามสี่ศูนย์และเจ็ดเก้าเก้าจะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยนะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ VIP ครับแต่สูตรคำนวณเน้นฮานอยพิเศษนะครับในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทำการออกนะครับมาดูเลขไทยสองตารางกันต่อครับ เลขเด่นสองตารางหวยฮานอยพิเศษงวดล่าสุดนะครับสี่ธันวาคมออกห้าหนึ่งครับล่าสุดออกห้าหนึ่งนะครับมาดูสูตรหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นนะครับได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีสี่ห้าเก้าศูนย์ สี่ห้าเก้าศูนย์หลักหน่วยนำเลขหนึ่งคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสองสี่เจ็ดเก้าครับสองสี่เจ็ดเก้านี่เป็นเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางหวยฮานอยนะครับในหลักสิบสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเก้าวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสองสี่เจ็ดเก้าครับสองสี่เจ็ดเก้าดึงสองตัวดึงเลขสองและดึงเลขเจ็ดวางที่หลักหน่วยฉะนั้นชุดเด่นครับผมจะนำหลักสิบสองตัวสี่และเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวสองและเจ็ดจะได้ชุดเด่นสองตารางหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตารางที่สรุปจับคู่มีสี่สอง สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด สี่ชุดครับสี่สอง สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่เก้าเจ็ดครับเน้นเก้าเจ็ดรองที่สี่เจ็ดครับเน้นเก้าเจ็ดรองสี่เจ็ดนี่เป็นเลขเด่นสองตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยพิเศษนะครับรอบสิบแปดนาฬิการอบ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูการสรุปนะครับหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ห้าธันวาคมนะครับผมได้นำสูตรการคำนวณนะครับมาสรุปจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนสองตารางไว้มีดังนี้ครับในชุดสองตัวครับที่สรุปจับคู่ไว้สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าเก้า เก้าศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด ทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตารางมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับ สูตรคำนวณเน้นฮานอยพิเศษครับรอบสิบแปดรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับสามตัวบนเด่นที่สุดนะครับเน้นไปที่สามสี่ศูนย์ครับสองตัวบนเน้นสี่ศูนย์ สองตารางเน้นเก้าเจ็ดครับนี่คือชุดนี้ครับสองมาดูชุดรองครับสามตัวบนรองมาที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าครับสองตัวบนรองเก้าเก้าครับส่วนล่างรองสี่เจ็ดครับนี่เป็นชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาดูที่เลขวิ่งลอยครับเด่นบนเลขสี่เด่นล่างเลขเจ็ดครับสี่บนเจ็ดล่างครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองตารางพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมีสี่ศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับเก้าเก้าสี่เจ็ดพร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจากกับคู่ก็ได้สี่เจ็ดเจ็ดสี่เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ห้าธันวาคมครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณผมเน้นฮานอยพิเศษครับรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามกันเอาครับนี่เป็นข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกตัวเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ห้าธันวาคมครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ